บางแสน 42 ชลบุรีมาราธอนครั้งที่ 9 สนามมาราธอนมาตรฐานระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน จังหวัดชลบุรีเปิดฉากงานวิ่งสุดยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ บางแสน 42 ชลบุรีมาราธอน 2025 ในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ณ หน้าโรงแรมบางแสนเฮอริเทจ โดยเป็นสนามมาราธอนมาตรฐานระดับโลก World Athletics Elite Label Road Race และเป็นงานวิ่งที่ใหญ่ที่สุดในไทยและอาเซียน ปีนี้มีนักวิ่งกว่า 12,500 คนจาก 77 จังหวัด และต่างชาติกว่าพันคน รวมผู้เข้าร่วมงานกว่า 40,000 คน คาดสร้างรายได้หมุนเวียนกว่า 500 ล้านบาท งานนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับชลบุรี สู่ Sport City แห่งอาเซียน พร้อมเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกและกองเชียร์ชลบุรีวีเชียร์เพื่อสร้างบรรยากาศสุดคึกคัก การแข่งขันปีนี้ยังมีนักวิ่งระดับ elite 23 คนร่วมชิงชัยในรายการศึกชิงคิงคองแห่งชาติ และรางวัลพิเศษสำหรับนักวิ่งไทยที่ทำลายสถิติสนาม พร้อมกิจกรรมท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คใหม่รอบงานบางแสน ตอกย้ำภาพลักษณ์เทศกาลแห่งกีฬาและการท่องเที่ยวที่ผลักดันชลบุรีสู่การเป็น Sport Tourism Hub ชั้นนำของเอเชีย
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาสนับสนุนนะครับ งานวิ่งบางแสน 42 ชลบุรีมาราธอน 2025 นะครับ ซึ่งก็เป็นรายการที่ใหญ่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วนะครับ ก็มีนักวิ่งมากที่สุดนะครับ ซึ่งทางพวกเรานะครับ ทางเจ้าภาพก็มีการเตรียมความพร้อม เป็นอย่างดีนะครับ ก็มีความคาดหวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับนักวิ่งนะครับทำให้นักวิ่งทุกท่านมีความประทับใจ ในงานวิ่งครั้งนี้ครับ
สำหรับไฮไลท์ปีนี้ก็เหมือนทุกๆปีนะครับ ก็ปีนี้เราก็จะมีนักวิ่งเรียกได้ว่าเป็น elite ระดับโลกนะครับ หลายๆท่านเข้ามาร่วมในงานวิ่งของเรานะครับ ในส่วนของตัวเมืองแสนสุขเองเรามีการปรับภูมิทัศน์นะครับบริเวณเขาสามมุก ตอนนี้ก็แล้วเสร็จถ้าไปวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งก็จะเห็นมันมีประติมากรรมรูปลิงนะครับ อยู่ประมาณ 2 จุดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยที่แต่ละปีเทศบาลเราพยายามปรับภูมิทัศน์เพิ่มให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ให้มีจุดถ่ายรูป แล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ในปีต่อๆไปก็อยู่ระหว่างก่อสร้างก็ถ้ามาวิ่งบางแสนทุกระยะทุกปีเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของการปรับปรุงพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วก็พื้นที่อยู่ในบริเวณการแข่งขันทุกปีครับก็จะถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับงานวิ่งของเราด้วยครับความพร้อมของสถานที่เรื่องความปลอดภัยนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขแล้วก็ทีมผู้จัดนะครับทางบริษัทไม้ได้ประสานกับจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางนะครับกรมทางหลวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องรักษาความปลอดภัยนะครับการเพิ่มแสงสว่างการซ่อมบำรุงถนนนะครับครบทุกเส้นทางก็ความปลอดภัยก็ตามมาตรฐานสากลที่ทาง World Athletics ได้มีการบังคับใช้ตรงนี้เราทำตามครบกำหนดทั้งหมดนะครับ
ในมุมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับรู้สึกยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมระดับโลกเช่นนี้นะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเนี่ยครับ บางแสนเนี่ยสามารถยกระดับให้เป็น World Event แล้วก็เป็นลีกที่นักท่องเที่ยวนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นระดับในประเทศหรือระดับนานาชาติให้ความสำคัญและเป็นหนึ่งสนามที่ต้องเดินทางเข้ามาแข่งขันภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่สามารถตอกย้ำนะครับในจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะในเทศบาลแสนสุขหรือเมืองบางแสนแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆสิ่งที่ติดตามมาก็คือความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในประเทศไทยและในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและอำเภอในจังหวัดแสนในบางแสนแห่งนี้ครับ
ครับปีนี้บางแสน42ชลบุรีมาราธอนนะครับก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 นะครับ นักวิ่งจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ 12,500 คนรวม ผู้ติดตามอีกนะครับเกือบ 40,000 คนนะครับก็ทำให้พื้นที่มีความคึกคักมากนะครับปีนี้เนี่ยเรายังได้มาตรฐานจากทางสหพันธ์กีฬาโลกนะครับที่เรียกว่า World Athletics Elite Label นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงมากนะครับหนึ่งเดียวของมาราธอนในประเทศไทยณวันนี้นะครับเราก็มีความคาดหวังว่าเราอยากจะเป็น หนึ่งในสนามที่เป็นงานมาราธอนระดับโลกนะครับนักวิ่งจากทั่วโลกเนี่ยต้องมาเยือนที่บางแสนสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราตอนณวันนี้เนี่ยเรายังเป็นมาราธอนเดียวของประเทศไทยและอาเซียนที่นักวิ่งทุกคนที่มาวิ่ง 12,500 คนเนี่ยวิ่งที่ระยะ 42.195 ทุกคนนะครับก็เชื่อว่าในวันพรุ่งนี้นะครับนักวิ่งก็จะมีประสบการณ์มาราธอนที่ยิ่งใหญ่ที่เราพยายามจัดอย่างเต็มที่นะครับบวกกับซอฟต์พาวเวอร์ของทางบางแสนหรือของประเทศไทยเองนะครับร่วมกับทางมาตรฐานของในระดับโลกนะครับก็จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักวิ่งที่มาร่วมทุกท่านครับก็ปีนี้นะครับมีคนมาสมัครที่งานบางแสน 42 นะครับประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับเราใช้วิธีจับฉลากนะครับกลับมาจ่ายเงินนะครับรวมแล้ว 12,500 คนครับก็ได้รับการตอบรับดีมากนะครับแล้วก็มีนักวิ่งที่กลับมาวิ่งซ้ำนะครับ 5 ครั้งเนี่ยมากถึง 1,250 คนนะครับแล้วก็มีนักวิ่งที่วิ่ง 9 ปีต่อเนื่องนะครับไม่ขาดเลยนะครับ120 คนนะครับก็เป็นการบอกว่านักวิ่งจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยให้การตอบรับบางแสน 42 ชลบุรีมาราธอนอย่างดีครับครับก็บางแสนปีหนึ่งจัด 3 งานนะครับเรียกว่าบางแสนซีรีส์นะครับ เดือนธันวาคมก็จะเป็นงานเรือธงของเราที่เรียกว่าบางแสน 21 นะครับซึ่งเป็นงานระดับ Platinum Label นะครับเป็นใบแรกของโลกนะครับในระยะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ทั้งอาเซียนเรา Southeast Asia นะครับเราเป็นงานเดียวใน Southeast Asia ที่มี Platinum Label นะครับซึ่งถือว่าทั้งโลกมองกลับมาที่บางแสนในเดือนหน้านะครับซึ่งงานนั้นเนี่ยมีคนมาสมัคร 50,000 กว่าคนแต่รับ 12,000 คนนะครับและอีกหนึ่งงานคือบางแสน10นะครับที่จะจัดในเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ
เราเป็นงานวิ่งบางแสนซีรีส์นะครับแฟนคลับก็จำนวนมากทุกระยะเลยนะครับเราก็อยากจะให้ปีนี้เนี่ยผมมองว่าอากาศดีด้วยนะครับก็คือน่าจะไม่ร้อนมากเนื่องจากว่าช่วงนี้มีเมฆนะครับก็คิดว่าอุณหภูมิก็น่าจะช่วยสนับสนุนให้นักวิ่งเนี่ยวิ่งอย่างมีความสุขขึ้นนะครับแดดอาจจะออกช้าหน่อยตรงนี้แล้วก็ส่วนอื่นที่ผมเรียนไปแล้วว่าเราได้เตรียมพร้อมตามระดับมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงก็อยากให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุขนะครับวิ่งเสร็จก็มารับประทานอาหารที่ทางเราผู้จัดนะครับได้เตรียมไว้ให้มากมายมหาศาลนะครับแล้วก็เก็บความสุขดีๆเอาไว้แล้วก็สุขภาพดีตามไปด้วยครับ